แน่นอน นี่คือภาษาไทยที่เต็มไปด้วยความลึกลับชวนสงสัยและกระตุ้นให้คนดูอยากรู้ความจริงจนจบคลิปเหมาะสำหรับเปิดวิดีโอแนวสืบสวนหรือฆาตกรรมสยองขวัญเรื่องนี้ ผู้หญิงคนหนึ่ง ตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมข้อความปริศนาเขียนด้วยเลือดบนหน้าต่าง เธอไม่รู้ว่าใครทำหรือทำไมถึงเลือกเธอ แต่ยิ่งเธอพยายามหนี ยิ่งความจริงค่อยๆถูกเปิดเผย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่ไล่ล่าเธอ แต่มันคือสิ่งที่อยู่ในตัวเธอเอง นี่คือเรื่องราวของการทดลองลับ จิตใจที่แตกร้าว และความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย คุณพร้อมหรือยัง ที่จะรู้ความจริงที่ไม่มีวันลืม ถ้าอยากได้อีกเวอร์ชั่นที่สั้นลงหรือเน้นอารมณ์แบบหลอนจิตพีคบอกได้เลยนะเดี๋ยวจัดให้อีกแนว ฆาตกรรมอันน่าสะเทือนใจที่เขย่าโลกสารคดีอาชญากรรมจริง ฝนตกหนักในค่ำคืนนั้น เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเหนือบ้านหลังเล็กกลางป่า บ้านไม้เก่าๆท่ามกลางความมืดมิด มีแสงไฟเพียงจากโคมไฟหน้าประตูที่สั่นไหวตามแรงลม กลิ่นดินเปียกชื้นอบอวลอยู่ในอากาศ เสียงฝีเท้าลึกลับเดินผ่านบนระเบียงไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาด ภายในบ้าน เอลิน่าหญิงสาววัย 25 นั่งอยู่บนโซฟาสีซีดข้างเตาผิง เธอกอดหนังสือแน่น แต่สายตาไม่สามารถละไปจากหน้าต่างที่สั่นสะเทือนจากลมแรง หัวใจเธอเต้นเร็วผิดปกติ เหมือนกำลังรู้ล่วงหน้าว่ามีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น นาฬิกาแขวนผนังเดินช้ากว่าปกติ เข็มวินาทีแทบจะหยุดเคลื่อนไหว เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น กระทันหันและเฉียบพลัน เธอลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่สายถูกตัดไปก่อนที่เธอจะพูดได้แม้แต่คำเดียว เธอมองไปรอบๆห้อง รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เงาของใครบางคน เคลื่อนไหวอยู่หลังม่าน เอลิน่าหายใจลึก มือของเธอสั่นขณะคว้าหาไฟฉาย เมื่อเธอเปิดม่าน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแค่รอยรองเท้าเปียกน้ำ ทิ้งร่องรอยไว้บนพื้นไม้ เธอถอยหลัง สะดุดเข้ากับโต๊ะกาแฟและล้มลง แสงไฟในบ้านเริ่มกระพริบ เหมือนพลังงานกำลังจะหมด แล้วมีเสียงเคาะประตู3 ครั้งช้าๆ หนักแน่น เอลิน่าชะงัก เสียงเคาะนั้นไม่เหมือนใครที่เธอเคยได้ยินมาก่อน เธอเดินไปที่ประตูอย่างช้า ฮ่าฮ่า มือของเธอเอื้อมไปจับลูกบิด ก่อนที่เธอจะเปิด มีเสียงกระซิบผ่านช่องว่างใต้ประตู ฉันรู้ว่าเธออยู่คนเดียว เสียงนั้นเย็นเยียบ ไร้อารมณ์และน่าขนลุกอย่างที่สุด เธอก้าวถอยหลัง แต่แล้วประตูก็ถูกกระชากเปิดอย่างแรง ชายคนหนึ่ง ใบหน้าเปื้อนเลือด ดวงตาจ้องมองเธออย่างไร้แวว เขาถือมีดครัว เปื้อนเลือดสดหยดลงบนพื้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า เอลิน่ากรีดร้อง แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอ สายฝนยังคงตกไม่หยุด กลบเสียงทุกอย่างในค่ำคืนอันมืดมิดนั้น โปรดบอกหากคุณต้องการให้ดำเนินเรื่องต่อจากตรงนี้หรือเพิ่มรายละเอียดฉากต่อไป เอลิน่าวิ่งหนี เท้าเปล่าเหยียบเศษแก้วที่แตกกระจาย เลือดไหลจากฝ่าเท้า แต่เธอไม่หยุด เธอพุ่งไปยังประตูหลังบ้าน เปิดออกสู่ความมืดเย็นเยียบ สายฝนสาดใส่หน้า จนเธอมองแทบไม่เห็นทาง เสียงฝีเท้าของชายปริศนา ดังตามมาอย่างสม่ำเสมอ ไม่เร็ว แต่มั่นคง และน่ากลัว เธอลื่นล้มลงกับพื้นโคลน มือของเธอเปื้อนไปด้วยดินและเลือด เธอพยายามลุกขึ้น แต่เขามาถึงตัวเธอแล้ว เขายืนอยู่เหนือร่างเธอ เงาร่างของเขาทาบลงมาบนพื้น เธอมองขึ้น เห็นเพียงดวงตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาไม่พูดอะไร แค่ยกมีดขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เสียงมีดเฉือนอากาศ ก่อนจะหยุดกลางอากาศเหมือนมีอะไรบางอย่างรั้งเขาไว้ ทันใดนั้น เสียงหวอของตำรวจแว่วมาไกล ฮ่าฮ่า แสงไฟวาบแดงน้ำเงินสาดผ่านต้นไม้ ชายปริศนาเงยหน้าขึ้น เหมือนสับสน หรือโกรธที่ถูกขัดขวาง เอลิน่าใช้จังหวะนั้น ผลักเขาอย่างแรงจนล้มลง เธอลุกขึ้นอีกครั้ง เลือดไหลไม่หยุด แต่หัวใจของเธอมีแค่คำว่า ต้องรอด เธอวิ่งฝ่าป่า เสียงใบไม้เสียดสีกับตัวเธอ แต่เธอไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียว เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ก้องกังวานทั่วทั้งหุบเขา เอลิน่าหยุดกึก หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอหันกลับไปมอง แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด เสียงฝีเท้าหายไป เหลือเพียงเสียงฝนและลมหายใจของเธอเอง เธอยืนอยู่อย่างนั้น สั่นเทา ไม่แน่ใจว่าเขาตายแล้ว หรือแค่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด เธอไม่รู้เลยว่า ฝันร้ายเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น หากต้องการให้เล่าต่อไปถึงการสืบสวนหรือเบื้องหลังของฆาตกรแจ้งได้เลยนะ เราจะดึงคุณลึกเข้าไปในความมืดของเรื่องนี้อีกขั้น เสียงไซเรนใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า เอลิน่ายืนแข็งอยู่ท่ามกลางสายฝน ร่างของเธอสั่นสะท้านทั้งจากความกลัวและความหนาว ในแสงสลัวของไฟฉาย เจ้าหน้าที่สองนายวิ่งฝ่าพงหญ้าเข้ามาหาเธอ คุณปลอดภัยแล้ว หนึ่งในพวกเขาพูดขณะคว้าเสื้อคลุมมาห่มให้ แต่เอลิน่าไม่ตอบ ดวงตาของเธอยังจ้องไปในความมืด ที่ซึ่งชายคนนั้นหายไป พวกเขากวาดพื้นที่ พบรอยเลือด รอยลื่นไถล แต่ไม่มีร่างของใคร ไม่มีศพ ไม่มีมีด ไม่มีแม้แต่รอยเท้าล่าสุด เจ้าหน้าที่มองหน้ากัน สีหน้าของพวกเขาเริ่มแปรเปลี่ยน คุณแน่ใจใช่ไหมว่ามีคนไล่ทำร้าย หนึ่งในพวกเขาถามอย่างระแวง เอลิน่าหันขวับ ฉันเห็นเขามีเลือดเปื้อนหน้าเขาจะฆ่าฉัน เสียงของเธอแตกพร่า ดวงตาเบิกกว้างจนดูไม่ต่างจากคนเสียสติ แต่เจ้าหน้าที่กลับมองเธอ เหมือนเธอคือปัญหา พวกเขาพาเธอไปยังสถานี สอบสวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเธอถูกทำร้าย ไม่มีใครรู้ว่าเธอพูดจริงหรือกำลังเพ้อ ในคืนนั้น ขณะที่เธอนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล เธอหันไปมองหน้าต่าง กระจกขึ้นฝ้าเล็กน้อยจากอุณหภูมิภายใน และในฝ้าบางๆ นั้น มีรอยนิ้วมือปรากฏอยู่5 นิ้วเรียงกัน ชัดเจน ไม่เกินกว่าจะเป็นของใครอื่น เธอผงะ ลุกพรวดจากเตียง มองไปรอบห้อง ไม่มีใคร แต่เมื่อเธอมองกลับไปที่หน้าต่างอีกครั้ง มีข้อความปรากฏขึ้นจากไอน้ำ ฉันยังอยู่ เธอกรีดร้อง และเสียงของเธอหายไปในค่ำคืนอีกครั้ง หากต้องการให้ดำเนินเรื่องต่อถึงเบื้องลึกของฆาตกรหรือความลับในอดีตของเอลิน่าแจ้งได้เลยนะเรื่องนี้ยังไม่จบง่าย ฮ่าฮ่าเจ้าหน้าที่เวรดึกรีบวิ่งเข้ามา เปิดประตูห้องด้วยสีหน้าแตกตื่น แต่เมื่อเขาเปิดไฟ ข้อความบนหน้าต่างหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยของรอยนิ้วมือ ไม่มีแม้แต่ไอน้ำบนกระจก เอลิน่าชี้ไปที่หน้าต่าง มันอยู่ตรงนั้น เขาเขียนไว้ เขาบอกว่าเขายังอยู่ แต่เสียงของเธอกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อน ท่ามกลางความเงียบของห้องสีขาว เจ้าหน้าที่สบตากัน หนึ่งในพวกเขากระซิบเบา ฮ่าฮ่าเธอเริ่มเพ้อหนักแล้ว เอลิน่าถูกสั่งให้พบจิตแพทย์ในวันรุ่งขึ้น พวกเขาบอกว่าเธอมีอาการประสาทหลอน เกิดจากความเครียดสะสมและความกลัวที่รุนแรง แต่ในใจเธอ เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่ภาพหลอน บางอย่าง บางคน ยังตามหาเธออยู่ หลังจากได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล เธอย้ายไปอยู่กับเพื่อนสนิทในเมืองอีกฝั่ง เมืองที่ไม่มีป่า ไม่มีฝน ไม่มีบ้านไม้หลังนั้น แต่ในคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจะปิดไฟเข้านอน เธอสังเกตเห็นรูปถ่ายบนโต๊ะ มันคือภาพเก่า ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ถูกวางไว้อย่างจงใจ ในภาพ เธอยืนอยู่ข้างชายคนหนึ่ง ชายที่ใบหน้าเปื้อนเลือด และดวงตาไร้แววแบบเดียวกับคืนนั้น เธอไม่เข้าใจ เธอไม่เคยจำได้ว่าเคยพบเขามาก่อน บนหลังภาพ มีลายมือหวัดเขียนว่า เรารู้จักกันมานานแล้ว เอลิน่า เธอโยนภาพทิ้ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอคว้าโทรศัพท์ แต่จอกลับไม่ติด ดับสนิทเหมือนมีใครปิดมันจากภายใน ทันใดนั้น ไฟทั้งบ้านก็ดับลง เธออยู่ท่ามกลางความมืดอีกครั้ง เหมือนคืนแรกที่ฝันร้ายเริ่มต้น แต่ครั้งนี้ ไม่มีฝน ไม่มีพายุ มีเพียงความเงียบและเสียงฝีเท้า เสียงเดินช้า ฮ่าฮ่าใกล้เข้ามาจากด้านหลัง เธอหันขวับ มือไม้สั่นเทา เสียงหายใจแผ่วเบาดังอยู่ในหู อุ่นใกล้และน่ากลัวจนร่างชา เธอพยายามตะโกน แต่เสียงเธอหายไป ริมฝีปากเย็นเฉียบ กระซิบข้างหูเธอว่า เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก หากต้องการต่อเนื่องสู่การสืบหาความจริงในอดีตหรือเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของชายลึกลับแจ้งได้เลยฉันพร้อมจะพาเรื่องนี้ดำดิ่งลึกยิ่งขึ้นอีก เอลิน่าร้องไห้เงียบ ฮ่าฮ่าน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ขาของเธอแข็งเป็นหิน ไม่อาจขยับได้แม้แต่นิดเดียว เสียงกระซิบหายไป เหลือเพียงลมหายใจที่แผ่วเบา และอากาศรอบตัวที่เย็นลงอย่างผิดปกติ เธอพยายามหันกลับ แต่เมื่อสายตาเธอมองไปยังเงาที่อยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเงา ไม่มีร่าง ไม่มีอะไรเลย เธอรีบเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ จอมืดไม่มีสัญญาณ เหมือนโลกทั้งใบถูกตัดขาดจากความเป็นจริง เธอก้าวออกจากห้อง เดินช้าๆไปตามทางเดินในบ้าน ทุกฝีก้าว เสียงไม้ลั่นเอียดอาด เหมือนมีใครกำลังเดินตามเธออยู่ข้างหลัง เธอหยุด เสียงนั้นก็หยุด เธอก้าวอีกครั้ง เสียงนั้นก็ตามมาอีกครั้ง เธอหันขวับ เงามืดบนผนังเคลื่อนไหว แต่มันไม่ใช่เงาของเธอ มันสูงกว่า ผอมกว่า และยืนใกล้เกินไป เธอวิ่งเข้าไปในห้องครัว คว้ามีดจากลิ้นชักด้วยมือที่สั่นระริก แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากวิทยุเก่าในมุมห้อง แม้มันจะไม่ได้เปิดใช้งานมาหลายปี เสียงจากเทปที่ไม่มีใครเปิด พูดช้าๆและชัดเจนว่า เธอฆ่าฉันเอลิน่าจำไม่ได้จริงๆหรือ เธอทำมีดหล่น ดวงตาเบิกกว้าง ความทรงจำบางอย่างเริ่มกระตุกขึ้นในหัว ห้องสีขาว เลือดประบนกำแพง เสียงกรีดร้องในหัวของเธอเอง ความจริงที่เธอพยายามลืม มันกำลังกลับมา ทีละนิด ทีละภาพ ชายคนนั้น เขาเคยรู้จักเธอจริง ฮ่าฮ่าและเธอคือคนที่ทำให้เขาหายไปจากโลกนี้ แต่ทำไมเธอถึงจำไม่ได้เลย หรือเธอจำได้แต่เลือกที่จะลืม ในกระจกหน้าตู้เย็น เธอมองเห็นภาพสะท้อน ภาพของตัวเธอเอง ยืนอยู่ข้างหลังเธอเอง อีกคนหนึ่งที่ยิ้ม ยิ้มด้วยสายตาว่างเปล่า เอลิน่าหันกลับ และพบกับสิ่งที่เธอไม่คิดว่าจะได้เจออีก ร่างของชายคนนั้น ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ แต่ครั้งนี้เขายิ้มกลับมาหากคุณต้องการให้เรื่องดำเนินต่อไปสู่จุดเฉลยทั้งหมดหรือให้ย้อนกลับไปยังอดีตของเอลิน่าเพื่อเปิดโปงความจริงแจ้งได้เลยฉันพร้อมจะเปิดเผยความลับที่ฝังลึกที่สุดในเรื่องนี้ เอลิน่าหายใจติดขัด หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด มือเย็นเฉียบร่างสั่นเทาเหมือนใบไม้ในพายุ ชายคนนั้นยืนใกล้จนเธอได้กลิ่น กลิ่นเลือด กลิ่นดิน กลิ่นของความตาย ฉันไม่เข้าใจเธอกระซิบออกมาอย่างยากลำบาก นายคือใครกันแน่ เขายิ้ม รอยยิ้มที่ไม่แสดงถึงความสุข แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น เธอเคยรู้จักฉันดี เขาตอบเสียงเรียบ ก่อนที่เธอจะทำให้ฉันหายไป เอลิน่าส่ายหน้า ฉันไม่เคยฆ่าใคร ฉันไม่ แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ ภาพความทรงจำก็ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ย้ายเสียงกรีดร้อง ห้องทดลองมืด ฮ่าฮ่าโต๊ะที่เต็มไปด้วยเอกสารทางจิตวิทยา เธอเห็นตัวเอง ในเสื้อกาวสีขาว ยืนอยู่หน้าเขา เขาถูกมัดกับเก้าอี้ ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว และเธอกำลังจ้องเขาอย่างเย็นชา นี่คือการทดลอง เสียงของเธอในอดีตพูดออกมาจากความทรงจำคุณจะได้เข้าใจความกลัวอย่างลึกซึ้งที่สุด เอลิน่าทรุดลงกับพื้น ภาพเหล่านั้นชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เธอไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อ เธอคือผู้เริ่มทุกอย่าง ชายคนนั้นก้มลง พูดเบาๆข้างหูเธอ ตอนนั้นเธอบอกว่าไม่มีความรู้สึกผิด ตอนนี้เธอรู้สึกหรือยัง น้ำตาไหลจากดวงตาเอลิน่า เธอสั่นศีรษะ ไม่ใช่เพราะปฏิเสธ แต่เพราะเธอจำได้ทั้งหมดแล้ว เธอไม่เคยหนี เพราะความมืดนั้น ไม่เคยอยู่ข้างนอกเลย มันอยู่ในใจเธอ ตั้งแต่แรก หากต้องการให้ฉันพาเรื่องราวเข้าสู่บทสรุปของความยุติธรรมหรือจบแบบหักมุมลึกซึ้งแจ้งได้เลยนะเรื่องนี้กำลังถึงจุดแตกหักที่สำคัญที่สุด เอลิน่าทรุดตัวลง มือของเธอกุมหัวแน่น เสียงในหัวเริ่มดังขึ้น เสียงของผู้ที่เธอเคยทดลอง เสียงของคนที่เธอเคยทำลาย เธอไม่ใช่เหยื่อ เสียงหนึ่งกระซิบ เธอคือผู้ล่า ดวงตาของเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นรัว เหมือนกำลังจะระเบิดออกจากอก เธอมองชายตรงหน้าอีกครั้ง ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงชายคนเดียว แต่เป็นหลายคน เปลี่ยนสลับซ้อนทับกัน เหมือนฝันร้ายที่ไร้จุดสิ้นสุด ผู้ชาย ผู้หญิง เด็ก คนชรา ทุกใบหน้ามีแววตาเดียวกัน ตาของคนที่เคยวิงวอนให้เธอหยุด เอลิน่ากรีดร้อง เสียงของเธอก้องสะท้อนภายในบ้าน แต่ไม่มีใครได้ยิน บ้านทั้งหลังกลับกลายเป็นภาพลวงตา กำแพงสั่นไหว พื้นเริ่มแตกร้าว แสงไฟกระพริบจนกลายเป็นสีเลือด เธอพยายามวิ่ง แต่ทุกประตูที่เปิด กลับนำเธอกลับมายังห้องเดิม ห้องทดลองนั้น ที่ซึ่งฝันร้ายเคยเริ่มต้น บนผนังห้อง มีรายชื่อเขียนด้วยเลือด เรียงยาวเป็นสิบเป็นร้อย ชื่อของเหยื่อ ชื่อของผู้ถูกทดลอง ชื่อของความทรงจำที่ถูกฝังลึก แล้วเธอก็เห็นชื่อล่าสุด ที่เขียนไว้ด้วยลายมือของเธอเอง เอลิน่า เมเวน เธอถอยหลัง หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ชายลึกลับยืนอยู่ตรงนั้น แต่ครั้งนี้เขาไม่พูดอะไรอีก เขาเพียงยื่นมือออกมา นิ่ง เยือกเย็น แต่เต็มไปด้วยความจริง เอลิน่ารู้ดี เธอไม่สามารถหนีอีกแล้ว เธอจ้องมือของเขา และค่อยๆเอื้อมมือของเธอไปแตะปลายนิ้วเขา ทันทีที่สัมผัสกัน ภาพทั้งหมดก็พร่ามัว โลกทั้งใบถล่มลง เหมือนสติสุดท้ายของเธอกำลังแตกสลาย แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไปในความมืด แต่เสียงหนึ่ง เสียงสุดท้าย กระซิบเบาๆอยู่ในความเงียบ ตอนนี้เธอคือหนึ่งในพวกเรา หากคุณอยากให้เรื่องราวเปิดต่อไปในโลกของความจริงและความหลอน หรือเจาะลึกว่าใครอยู่เบื้องหลังการทดลองลับนี้ ฉันสามารถพาไปไกลยิ่งกว่านี้ได้อีกเสมอ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างเข้ามา บ้านทั้งหลังกลับมาสงบเงียบ ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ หลังเพื่อนของเอลิน่าโทรแจ้งว่าเธอหายตัวไป พวกเขาเดินสำรวจทั่วบ้าน แต่ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีหลักฐานแม้แต่น้อย เหมือนเธอไม่เคยอยู่ที่นี่เลย ในห้องนอน มีเพียงรูปถ่ายเก่า วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง ภาพนั้นไม่มีใครอยู่ในกรอบ เพียงภาพห้องว่าง เหมือนใครบางคนเคยอยู่ตรงนั้น แล้วหายไปจากความจริงทั้งหมด เจ้าหน้าที่มองภาพนั้นด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครพูดอะไร พวกเขาเพียงจดรายงาน และออกจากบ้านหลังนั้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าเวลาผ่านไปหลายวัน ชื่อของเอลิน่ากลายเป็นเพียงแฟ้มคดีสูญหายอีกแฟ้มหนึ่ง ไม่มีใครพบตัว ไม่มีใครแจ้งเบาะแส แต่ในคืนหนึ่ง ภายในโรงพยาบาลจิตเวชเก่าแห่งหนึ่ง ที่ถูกปิดไปนานหลายปี ไฟในห้องทดลองชั้นใต้ดินกลับติดขึ้นอีกครั้ง แสงสลัวท่ามกลางฝุ่นหนาแน่น เผยให้เห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางห้อง ชุดคนไข้สีขาว ผมยาวรุงรัง และแววตาว่างเปล่า เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเก่า เปิดหน้าว่าง แล้วเขียนชื่อลงไปด้วยหมึกสีดำ ชื่อที่เขียนคืออลิสันโรแลนด์ ชื่อที่ไม่มีใครรู้จัก แต่เสียงกรีดร้องเริ่มดังขึ้น ในห้องทดลองอีกครั้ง เกมเริ่มต้นใหม่แล้ว และครั้งนี้ เอลิน่าไม่ได้เป็นแค่ผู้ทดลอง แต่เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันอย่างสมบูรณ์ หากคุณอยากให้เรื่องขยายไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ลับนี้ หรือให้มีผู้รอดชีวิตที่รู้ความจริง บอกฉันได้เลยเรื่องนี้ยังมีเงามืดซ่อนอยู่อีกมาก หลายเดือนผ่านไป ข่าวการหายตัวของเอลิน่าเงียบหายไปจากหน้าสื่อ ผู้คนลืมเธอ ลืมเหตุการณ์ประหลาด ลืมเสียงกรีดร้องในเงามืด แต่ในมุมหนึ่งของโลก ในห้องเก็บเอกสารของสถาบันจิตเวชที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เจ้าหน้าที่คนใหม่กำลังจัดเรียงแฟ้มเก่า มือของเขาหยิบแฟ้มสีซีดเล่มหนึ่งขึ้นมา ไม่มีชื่อ ไม่มีเลขทะเบียน มีเพียงสัญลักษณ์รูปวงกลมซ้อนกัน3ชั้น เมื่อเปิดออก ภายในมีรายงานการทดลอง เขียนด้วยลายมือที่สั่นเทา ลงชื่อผู้วิจัยว่าดร.เอลิน่า เมเวน และในหน้าสุดท้าย มีข้อความสั้น ฮ่าฮ่า เขียนด้วยหมึกสีแดงซีด เหมือนเลือดที่แห้งกรัง พวกเขาไม่ได้หายไป พวกเขาอยู่กับฉัน และตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว เจ้าหน้าที่คนนั้นปิดแฟ้มอย่างช้า ฮ่าฮ่า แสงไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่ง เขาหันมองรอบตัว ความเงียบหนาวเย็นปกคลุมทุกมุม ก่อนจะเดินออกจากห้อง เขาหยุด หันไปมองแฟ้มอีกครั้ง บนปกแฟ้ม ชื่อที่ไม่มีในตอนแรก ปรากฏขึ้นช้า ฮ่าฮ่า คนต่อไปคือคุณ เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังอยู่ข้างหู และแสงไฟก็ดับลง เรื่องราวของเอลิน่าอาจจบลงแล้ว แต่เงามืดจากอดีตของเธอ ยังคงล่องลอยอยู่ในทุกซอกหลืบของความทรงจำ เพราะความกลัวที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็น แต่คือสิ่งที่เราคิดว่าลืมไปแล้ว จงระวัง เพราะบางครั้ง เรื่องราวที่น่ากลัวที่สุด คือเรื่องที่คุณเคยมีส่วนร่วม โดยไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย